อืม
อืม
อืม อืม อืม
หวานรอหลัง
เอา
เอาข้าวเหนียวให้หลานด้วยเอา
จิ้มกัน เอาใจ
ไม่กล้าใส่ปาก
เยี่ยมกว่า
อืม อืมค่ะ แซ่บหลายแซ่บนัว
แซ่บไม่กล้าใส่ปาก
อืม อ
ข้าวเหนียว
ืม
ข้าวเหนียวจะได้ไม่เผ็ดแต่กินงบเยอะ
เอาข้าวเหนียว
อ้าว
อือหือ
ข้าวเหนียวบิน
อืมจริง
บัง
กล้องเขาหลายตัวเลยของแล้ว กล้องเขายิ่งกว่าในสนามบิน <laughs> อยู่ในป่า
เอาใครจะเอาจานเอาอะไร
นี่ไง
อันนี้ถุงใส่ขยะ
คิดว่ากล้องวงจรปิด ข้างบ้าน
อืม
จะเริ่มร้อนแล้ว ทำไมไม่ใส่
ใส่เสื้อแขนยาว
น่ะ
ร้อนไง
เวลาไม่กินฉันไม่กินมาให้กินแบบใคร ชอบกินข้าวเหนียวไงแล้วทีนี้เอาไปปุ๊บไปคิดว่าจะเอาเผื่อไว้ให้เมียไง กินไม่เหลือเลย
เออ
ข้าวเหนียว
เอายุ่งกับ
นะ
เออแม่
เอาไว้ใกล้ๆแม่เดี๋ยวมัน
ปันว่าเปิดแชมเปญโหลด
โอ้โหโอ้โห นี่ไงมันจะได้เย็น
อืมเป็นแข็ง
แข็งด้วย
เออผัก
โอ้
อันเนี้ย
อ้าวฟองอร่อย
ฟองอร่อยเอางั้นกินแต่ฟองนะเดี๋ยวน้ำแม่กินเอง
อือหือ เป็นลูกป้าเนาะ กินเป๊ปซี่กับมาม่า
อืม
เอาไหนว่ากินส้มตำเอาไหมหนูเอาถ้วยไหมครับ
นี่
นิว
ถังขยะเอา
ส้มตำอยู่ไกลแกไป
อันนี้ทับไว้
เอาข้าวเหนียวแอบไปด้วย
กลัวจะบังกล้องไงยิ่งตัวเล็กอยู่
ไม่ ถึงมันไม่ถึงส้มตำ
เออเดี๋ยวเรายื้อเอา เห็นไหมข้าวเหนียวอุ่นอย่างนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
เออก็ยังได้กิน
โอ้ยข้าวเหนียวหลุด
<laughs> ข้าวเหนียววิ่ง
ข้าวเหนียววิ่ง
ข้าวเหนียวมันกลัว
ไอ้ดันถาม Pinja ได้กินส้มตำผงชูรสนัวยัง แซ่บเลย
ตรงนี้
อันนี้ชีสเหรอ
เออน่าจะไม่รู้เหมือนกัน
ชีสข้างใน เอากินสิลูก
กินยัง กินยัง
อืม กล่องยังชัดเลย คนละแบบเลย อืม ไม่ถ้าให้พี่อ้อส่งให้หนูมันไม่ชัดไงอืม
ถ่ายใครถ่ายมันถ่ายคุณ
เสียดายขึ้นเรือเมื่อวานไม่ชัดเลย อืม
เอาข้าวเหนียวไหมลูก
เนาะ
ไม่อะไร
แกก็รอ Pinja อยู่นะ
หืมแม่นนี่
มันคือแมงอะไร
ไม่ใช่ ก็บอกแกให้พักก่อน
อ๋อ
มันคือแมงอะไร
ใครบอก
ไหน
เนี่ย
ไม่อยู่
มันอยู่ตรงขาหนูข้างมัน
แสดงว่ามด ช่างมันเถอะช่างมัน
เอาเย็นไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
เจ้าก็มี
อันนี้กดหน่อยยกขึ้นเลย
มาหลายวันไปพักบ้านพี่ก็ได้
2 คืน 3 วันกำลังพอดีนะ
ใคร
ร้าน ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวทางนี้อีก
หนู ถ้ามีโอกาสหนูอยากมาอีกแหละ
อืม
สองคืน3 วันนะกำลังพอดี
อืม
นี่คืนเดียว
อืม
แกก็กลัวไม่กล้าเบื่อ
ค่ะ
แต่
ไม่เบื่อเขามีน้ำให้มันเล่น
เดี๋ยว แต่ถึงให้ไม่กล้าไปเล่นน้ำ
ตักกัน
อืม
เอานั้นตักให้มันเอาบีบเป็นเล็กๆให้มัน
ไปกินข้าวในนาเนาะในไร่เนาะ
เนี่ยอากาศก็ได้เด้บรรยากาศเย็นๆแบบ อืม เอ้าถ้าซาโลนี่ไปอีกเด้พี่อ้อ
ไปอีกเลยไปอีก
อืม
ทำไม
เมืองซะหรอ
อืม
ก็ไปทางนู้นไง ทางฮ่องกงออกไปทางนู้น ทางจะไปอะไรวะตุรกีทาง ก็จะไป
ไปซักปลาอยากไปซักปลา
อะไรวะ เขาเรียก ลืมชื่อมัน
อืม อืม
แต่อ้อยมือ
ไกลโพด
พามือก่อน
ซาโลไกลอะ
ไอ้ทุกตาก็บอกว่า มันต้องเดินเลาะอ้อยผ่ามือด้วยแล้วไปก็ ไปเอาปลามาไม่ได้ ใครจะทำ
ขนาดนี้ยังไม่ดีเลยเห็นไหม
อืมเป็นอะไรผ่ามือ
มันมีชา
เป็นโรคเดียวกัน
อืม
แทนที่จะเป็นโรคกาแฟ อืม
โรคชาอย่างเดียว
อืม
โรคชาอย่างเดียวเลย
อืม
พังผืด
อืม
นี่สักชิ้นหนึ่งจะได้เห็นโอ้ย มากับนา Pinja แล้วมากินส้มตำเผ็ดอ๋อลองกินฮึบ
อืม อื
ข้าวเหนียว
ม
เก่ง
ตำ
เก่งอยู่เด้
ข้าวเหนียวตำเมื่อวานนี้มาโหมขวดโคตรแบบคือเลยไม่มีน้ำ <laughs> โคตรเท่เลยลูกใครไม่รู้ชื่อ
สวยมากเนาะ อากาศดี
มาละกู มาละกู ฮัลโหลลิสา เก่งจ้าเก่งจ้าไม่ต้องยัดเยียดเก่งที่เก่ง
อืม
อืม
แม่ก็ขยันขี่จังเลยจักรยานอะ
เราของไม่เก็บ เราของไม่เก็บแล้วอ่ะ
เออก็รู้อยู่แต่ขยันขี่จัง
ให้ Pinja ตั้งเต้นเองไม่ได้นอนหรอก ยิ่งให้ผัวช่วยยิ่งเป๊ะเลยเกเร
อืม
พังเบิดให้ผัวช่วย
มันไม่มีใครกินไก่เลย
เราก็เอาน่องไว้ให้แฟนเรากินไหม
อืม เดี๋ยวกะเอาไว้กินก็ได้
อุ่น
อืม โอ้โหเออกินไก่ไง
อือหือ
อือหือ
ข้าวเหนียว
เอาแม่
กินข้าวเหนียวก็เป็นไตนะจ๊ะ
ให้เป็นเอา เอา
แล้วทำไมไม่ดูเอ็ดกันเลย
ยกไปเลย
TikTok
เอายกไปเลยเอาไว้ข้างๆป้าอ๋อเนี่ย
ไม่ TikTok ไม่ถ่ายกับ เรื่องการลงช่องไม่กะ
Mitä
นะ
เชื่อน
Ei mä syö.
เรามาดูได้ว่าหรอเข้าไหมล่ะ มันเป็นซุปเปอร์ดาวโปรนะ <laughs> เอ้าทำไมอ๋อกล้องนั้นไม่ได้เปิด
ไม่ได้เบิร์ด stop แล้ว
แม่
อืมเอาไปต้องพูดเลยไป
กล้องพี่อ้อก็สวยอยู่
เอาไป เอาไป
ไม่จ่ายทำไมไม่ถ่าย TikTok ลงช่องหนูอ่ะ
วาง
แบตมันยังน้อยอยู่
มากระดาว TikTok แล้วหนูจะไม่ถ่ายเลยเหรอ
ไอ้
ป้ายังไม่ได้ถ่ายเลย
ยังเต้ายังไงนะครับ
ถ่ายรูป กับน้า Pinja ไปให้พี่ฝากพี่มึงหน่อย ครับ
ยังไม่ได้ถ่ายรูปคู่เลย
พี่อ้อยมีลูกกี่คน
สาม
สาม
ลูกสาวแล้วก็ลูกชาย
ถ่ายสอง
แล้วก็เนี่ย
ลูกชายสอง
อืม
ลูกสะใภ้ลูกเขยหลาน
ครึ่งลูกคนหนึ่ง
อืม
ครึ่งลูกคนหนึ่ง
ครึ่งลูก
ลูกครึ่งหรือครึ่งลูก แม่นบอ
<laughs>
กินดีๆ
ปีนี้เป็นหนุ่มแล้วเราเข้าไปเก็บเห็ด
เลี้ยงง่ายเนาะ
ต้องเลี้ยงกับมือถือ
มันกินข้าวกับปลาหมึกเนี่ย
เลี้ยงง่ายมากไม่คือแบบ
ข้าวกับมาม่า
อืม
เป็นลูกป้าได้เลยนะเนี่ย ป้าทำข้าวไม่เป็น
มาป่าเอามาม่ามาอย่างเดียวก็พอแล้ว
ป้าเก็บเห็ดอย่างเดียว
ป้าทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ยโอเคไหมปีนี้ เราต้องไปเก็บเห็ดเราต้องเป็นดารา
ไม่ค่อยจะเห็นพี่อ้อไม่ค่อยจะเห็นพี่อ้อแกทำกับข้าว
โอเค
ไม่เป็นก็ไม่เป็น
ลง เพจลงอะไรเด้
อันนี้
อืม
มันทำไม่เป็น
ก็บอกเขายังไงเขาก็ แต่พี่สอนให้
มี FC แบบว่าเขาเคยคอมเมนต์มาไหมอยากเห็นพี่อ้อทำกับข้าวมีไหม
เยอะ นางก็ตอบหน้าตา
<laughs>
เก็บเห็ดก็อยากเห็นแกงกินแกงเห็ดปะเจ๊
เฉย ไม่เป็นคนทำไม่เป็น
อืม อืม
ไม่มีแบบโมเมนต์ ทำแกงเห็ดให้ดูเท่าไหร่เลย เก็บขายอย่างเดียวค่ะ
เห็นไปบ้านกับไทยแต่เย็นหนาทำ
อืม
เย็นหนาทำจีเล็ก อืม
ไม่มี
เก็บผักหวาน
ไม่มีอาหารสองคนแม่ลูกนี่ช่วยกัน
คืนฮอดต้นมะขาม <laughs> เย็นหนา
ใช้แม่ขึ้นต้นไม้
โอ้ยอย่าให้แกขึ้นได้แกเฒ่าแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
70แล้ว
ใช้แรงงานคนแก่แก
โอ้ยเขาขึ้นเองเขาอ้อย
อืม
เราอยู่ข้างล่างตกใส่หัวเราปุ๊บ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 
อืม
เขย่า
ขยัน
เอ้ยจะกินแต่น้ำไงพ่อ
เออ ระวังอ้วนนะลูกกินเป๊ปซี่อ่ะ
อย่ากินใกล้อย่ากินใกล้ลูก
ไปไทยทำไมอ้วนตอนนี้ผอมลง
เดี๋ยวคนอื่นกิน
ไปไทยอ้วนมาไหม อะไร อ๋อ
ไปไทยก็ล้วนพูดล้วนโพเนาะ
มันหลายนาทีแล้วนะเนี่ยสต็อปไปละ
ล้วน อืมสต็อป